คุณคงคิดว่านี่คือผมใช่ไหม ไม่ใช่ นี่คือพ่อผมเอง นี่แหละผม หน้ามันโคตรเด๋อเลย ดูดิ ไอ้เหี้ยเอ้ย เหมือนตัวจริงชิบหาย สวัสดีครับ ผมมีชื่อว่า Holland แน่นอนว่าใครๆก็รู้จักผม ผมอยู่ที่เชียงใหม่มาก็18 ปีแล้วนะ ผมอะเป็นคนพิการ ก็ตั้งแต่เกิดอะครับ ในโลกใบนี้ ผมก็ไม่รู้ว่าอะไรคือความเป็นธรรมกันแน่ ก็อย่างที่เห็น เมื่อวานพายุเข้า เอาแล้วไง จะกลับบ้านยังไงเนี่ย แต่นั่นแหละ เอาเป็นว่าสุดท้ายผมก็กลับบ้านมาได้แล้วกัน สำหรับผมแล้วอะแตงกวาสดๆ โคตรอร่อยเลย แต่ผมไม่ชอบแตงกวาเปียกนะ ไม่รู้ดิ มันใหญ่ๆยังไงก็ไม่รู้ สรุปก็คือผมชอบกินแบบแห้งมากกว่า เนี่ย ตู้เย็นบ้านผมเอง ผมชอบตุนอะไรไว้เยอะแยะมากมายเลย โดยเฉพาะโค้ก แต่ถึงอย่างนั้นน่ะ ผมก็กินน้ำเปล่าเหมือนกันนะ ย่ากับพ่อชอบบอกว่า ผมกินน้ำน้อยมากเลย ส่วนมากก็หยิบโค้กมากินตลอด ก็เนี่ย เอาน้ำเปล่ามากินละ และบ้านผมอะสิ่งแรกที่ถูกสนใจมากที่สุดก็คือไอเนี่ย นาฬิกา เราต้องดูมันตลอดครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไร เห็นแบบเนี้ย นาฬิกาเรือนนี้อยู่มาเป็น20 ปีแล้วนะ ตั้งแต่ก่อนผมเกิดอีก และนี่คือย่าผมครับ ดูไม่ค่อยแก่เลยใช่ไหม ย่าผมอะชอบทำอะไรแปลกๆ ชอบไปประดิษฐ์ไปทำอะไรไอ้นู่นไอ้นี่แล้วก็เจ็บมือ เห็นไหมครับ ดูที่มือดิ ง่วงละ ไม่ไหวแล้วทุกคน ตอนนี้ต้องขอนอนก่อน